สวัสดีครับ วันนี้วัน ที่ 21 เดือน 10 นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต โปรแกรม Panel ครับ โปรแกรม Panel ในรอบนี้ก็เพิ่มสไนมาเรียบร้อยแล้วครับ สามารถเปิดได้แล้วครับ แต่ต้องเปิดในหน้าล็อบบี้เท่านั้นนะครับ สำหรับฟังก์ชันสไนก็อัปเดตมาว่า มีเวอร์ชันใหม่สามารถเปิด EXP หรือ Import ก่อนก็ได้ หรือว่าจะเลือกเปิด ก็ได้ครับ ใครจะไม่อยากเปิด Import ก็ไม่ต้องเปิดครับ ใครจะเปิด EXP ก็เปิด สามารถเลือกเปิดได้ทุกอย่าง แก้ไขบั๊กต่างๆเรียบร้อยครับ อันนี้ครับจะเป็นวิธีบอกแต่ละอย่าง สำหรับลูกค้าเก่า อันนี้ก็จะเป็น APK ที่ให้ใช้นะครับ ต้องใช้นะครับ APK นี้ ถึงจะเปิดโปรมองติด นี่เดี๋ยวมาลองให้ดูครับ นี่ก็ตั้งตามนี้เลยครับ คลิปสอนจะมีอยู่ EP 1 กับ EP 2 ครับไปดูได้ คลิปสอนใช้มี EP 1 กับ EP 2 อันนี้จะมาอัปเดตสำหรับ MAW ครับ สำหรับล็อกเป้า AW แล้วก็สับมา นี่ จะติ๊กหน้าล็อบบี้นะครับอันนี้ผมใช้เข้าไปครับ นี่ครับสำหรับฟังก์ชันสไนให้เลือกเปิดหน้าล็อบบี้นะครับอันนี้ก็ เลือกติ๊กครับ ในฟังก์ชันสไนแค่ติ๊กครั้งเดียวนะครับ รอบต่อไปก็ใช้ได้เรื่อยๆครับ แค่เราถือสไนก็ล็อกเป้าแล้วก็สับไป frame rate สังเกตนะครับเมื่อกี้ frame rate มันจะตกครับ ก็คือ นี่ครับ สามารถไปเริ่มเล่นได้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นล็อกหัว อันนี้ไม่เกี่ยวกับสไนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับสไนอันนี้จะเป็นล็อกหัว สำหรับสายไฮไลท์ก็จะเป็นล็อกหัวกับ อันนี้เปิดล็อกหัว F8 เปิดล็อกหัว F7 จะเป็นการปิดล็อกหัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมเล่นมาครับ ตามนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์เว็บสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ